同学们好。在初二的时候，我们学的最后一课是第12课。那初三的时候呢，我们继续学第13课。第13课的标题是什么呢？看一下，门开着呢，门开着呢。
ค่ะจากม.3 ม.2 นะคะที่เราเรียนจนถึงบทสุดท้ายม.2 เนี่ยคือในบทที่ 12 นะคะทีนี้มาเริ่มม.3 ในเทอมแรกเนี่ยบทแรกของม.3 นะคะจะเรียนบทที่ 13 นั่นเองนะคะซึ่งชื่อบทที่ 13 นะคะเราซื้อได้ออกเสียงไปแล้วก็คือเหมือนใครเจอเนอนะคะทีนี้เรามาดูความหมายกันว่าเหมือนใครเจอเนอเนี่ยมีความหมายว่าอะไรเหมือนนะคะเป็นคำนามแปลว่าประตูเราเรียนไปแล้วเนาะใครเจอบ่อยมากใครมี2ความหมายหลักๆที่เราใช้ประจำก็คือใครเปิดขับ นะคะ ทีนี้เจอตัวสำคัญของตัวบทนี้นะคะซึ่งจะวางอยู่หลัง ตัวกริยาใครนะคะจะแปลว่าอยู่คือกริยานี้มันเกิดขึ้นอยู่เหมือนใครเจอเนอจึงแปลว่าประตูเปิดอยู่นั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าในบทนี้ค่ะ เราเรียนอะไรกันบ้างนะคะในบทที่ 13 ใน part แรกเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่นะคะจากที่ว่าเราเรียนบทสนทนาทั้ง 4 แบบทีนี้เราจะเปลี่ยนเหลือแค่บทสนทนา 2 แล้วก็เป็น short passage 1 part ที่ 1 จะเป็นบทสนทนาที่ 1 part ที่ 2 ก็คือจะเป็นบทสนทนา 2 นะคะในส่วนที่ 3 part 3เนี่ยจะเป็น short passage เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกการอ่านนะคะและในส่วนที่ 4 กับส่วนที่5เนี่ยจะเป็นการฝึกฝนการใช้ภาษานะคะแล้วก็หลักภาษาค่ะต่อมาค่ะเราจะมาดูกันว่าในบทที่ 13 เนี่ยค่ะเราเรียนคำศัพท์อะไรกันบ้างก่อนอื่นเรามาดูชื่อบทก่อนเลยค่ะ
看一下第一小段的小标题，在办公室，在办公室。
มาดูค่ะชื่อ part แรกจริงๆก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นชื่อ part นะแต่เป็นสถานที่ที่เกิด dialogue หรือบทสนทนานี้นะคะว่า dialogue หรือบทสนทนานี้เกิดขึ้นที่ไหนจึงทำให้ประโยคคำถามหรือการถามต่อต่างๆเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชื่อบทสนทนานะคะ在办公室นะคะมีความหมายว่า在มีความหมายว่าอยู่เรียนไปแล้ว办公室บางคนอาจจะเคยเรียนไปแล้วหรืออาจจะลืมไปแล้วนะคะ办公室แปลว่าออฟฟิศหรือว่าแปลว่าห้องทำงานนั่นเองค่ะ มาดูคำศัพท์กันเลยค่ะ
我们一起来看生词，先听老师读一遍。
ค่ะในรอบแรกนะคะฟังเราซื้อออกเสียงก่อนว่าออกเสียงเป็นอย่างไรนะฟังให้ชัดนะคะ
办公室，办公室。下一个，这，这。
อย่างที่กล่าวไปในข้างต้นเจอนะคะในตัวนี้คือเราจะมาเจอในแกรมมาด้วยทีนี้รู้กันคร่าวๆก่อนว่าจำไว้เป็นหลักคร่าวๆคือ verb จะอยู่หน้าเจอนะคะเพื่อบอกว่า verb นั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่ตัวอย่างของคำศัพท์ที่ใช้กับเจอก็คือคำกริยาบวกเจอตัวแรกนะคะชื่อเจอชื่อเจอแปลว่ากำลังกินอยู่ใครเจอตามชื่อบทใครเจอแปลว่ากำลังเปิดอยู่อาจจะเป็นหรือว่ากำลังขับอยู่ทีนี้มันต้องอยู่ที่ว่า ตัวนามข้างหลังที่มาเป็นกรรมเนี่ยคือคำว่าอะไรนั่นเองค่ะ
啊，下一个，请，请。
ชิงนะคะถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าเจอเนี่ยจะตามหลัง verb แต่ชิงเนี่ยจะนำหน้า verb ชิงจะแปลว่าเชิญเลี้ยงกรุณาขอร้องที่เป็นความหมายโดยทั่วไปใช้นะคะชิงตามหลังด้วย verb เพื่อบอกว่าขอที่จะทำนั้นเชิญที่จะทำกริยาแบบนั้นนะคะหรือว่าสั่งหรือบอกให้ทำอย่างเช่นตัวอย่างชิงจิ้นชิงจิ้นก็คือเชิญเข้ามาชิงเว่นชิงเว่นแปลว่าขอถามอย่างเช่นเราต้องการจะรู้เรื่องอะไรโดยที่คนผู้พูดเนี่ยเราไม่รู้จักเราก็เป็นคำสุภาพอย่างหนึ่งเช่นขอถามหน่อยว่าแบบนี้นะคะต่อไป
啊，我们来看下一个，出去，出去。下午，下午。
เซียอูเซียอูเรารู้เซียอูช่วงบ่ายเซียอูก็ตรงข้ามมันกับอะไรคะช่างอู่ที่เราเคยเรียนไปแล้วนั่นเองค่ะ
再来，再来。上，上。
ดูตัวช่างนะคะมีลักษณะพิเศษคือมีความหมายที่หลากหลายนะคะโดยปกติช่างเนี่ยจะเป็นตัวบอกตำแหน่งที่บอกว่าอยู่ด้านบนนะคะแต่ทีนี้เราจะมาเจอช่างที่ไปคู่กับคำอื่นและจะกลายเป็นคำกริยาหรือไปกลายเป็นคำบอกลำดับนะคะคำศัพท์แรกช่างเชอช่างเชอจะแปลว่าขึ้นรถนะคะต่อไปช่างปันช่างปันก็จะแปลว่าเข้างานหรือว่าเริ่มทำงานนั่นเองส่วนอันสุดท้ายจะเป็นการบอกระยะเวลาช่างเนี่ยจะหมายถึงในความหมายที่แปลว่าถัดไปหรือที่แล้วนะคะก็คือช่างก็แย่ช่างก็แย่แปลว่าเดือนที่แล้วค่ะ
啊，下面下一个下，下，下也有四个意思。
ค่ะเหมือนกันกับช่างเลยค่ะเซี่ยนี้ก็คือมีความหมายหลายอย่างขึ้นอยู่กับบริบทและคือตัวที่ไปใช้ต่อนะคะหลักๆเซี่ยก็จะแปลว่าด้านล่างแต่ทีนี้มาอยู่ในรูปแบบของความหมายไปในทางคำกริยานะคะหรือการบอกระยะเวลาเซี่ยโหลเซี่ยโหลแปลว่าลงจากตึกลงบันไดนะคะเซี่ยเคอนักเรียนชอบมากก็คือเลิกเรียนนะคะและสุดท้ายเซี่ยก็แย่ก็คือเดือนหน้าสิ่งที่ยังเกิดมาเวลาที่ยังมาไม่ถึงเดือนที่ยังไม่ถึงนะคะจะใช้เซี่ยนะคะ
啊，我们来复习一下刚才我们学过了什么生词。啊，先看一下，听老师读一遍。
ค่ะเดี๋ยวเราจะทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปทั้งหมดนะคะเมื่อกี้เป็นรูปแบบที่มีพินอินและต่อไปจะเป็นคำศัพท์ในตัวหนังสือตัวอักษรจีนโดยที่คุณจำโดยแบบไม่มีพินอินฝึกจำนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทบทวนในการอ่านในหนึ่งรอบนะคะ
啊，这，这，下，下，办公室，办公室，再来，再来，请，请，下午，下午。出去，出去，上，上。啊，我们看一下上，上和下。如果看一下这条线，如果是往下，那就是下。看一下这个往上，它的线往上，那就是上。这个是两个区别。
อ่านวิธีการจำตัวอักษรตอนนี้เมื่อกี้เราซื้อบอกว่าการจำตัวช่างกับตัวเสี้ยนะคะให้ลองยึดเส้นแนวนอนแล้วดูเส้นแนวตั้งที่อยู่กับเส้นแนวนอนเป็นหลักถ้าเส้นแนวตั้งเนี่ยมันชี้ลงข้างล่างก็คือเสี้ยที่แปลว่าล่างลงตกนะคะส่วนช่างเส้นแนวนอนอยู่ด้านล่างและเส้นแนวตั้งเนี่ยชี้ขึ้นข้างบนก็จะแปลว่าขึ้นหรือข้างบนนั่นเองนะคะเราสามารถจำคำศัพท์ตัวอักษรจีนเนี่ยได้เป็นภาพนั่นเองนะคะจำจากลักษณะพิเศษลักษณะเด่นของมันได้นะคะ
啊，下一页，下一页，我们老师让学生们自己念一下。啊。啊，同学们自己念一下。
นักเรียนสามารถกลับไปฝึกอ่านที่บ้านได้นะคะ
啊，我们看一下，看图说出词语。第一个，上，上在上楼梯，上。下一幅图，这个幅图想到什么呢？
อันนี้หยุดแป๊บหนึ่งได้ไหมรูปต่อไปนะคะดูรูปภาพแล้วก็
办公室。
บอกคำศัพท์นะคะ
图下楼梯，看吗？下楼梯。
还是自动吗？或者
刚才那页自动，后面就不自动了。看第一个那个上字自动。啊，下一幅图，请，请。啊，刚才呢是我们学的是第一小段的生词，第一小段的生词。
ที่เราเรียนผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นคำศัพท์คร่าวๆ ส่วนที่เป็นรูปภาพเนี่ยคือจะเป็นคำศัพท์ที่อาจจะช่วยนักเรียนจำได้นะคะ เลยใส่รูปภาพมาว่าให้คุณเดาคำศัพท์จากรูปภาพนะคะ ต่อไปเนี่ยจะมาถึงในส่วนของบทสนทนาที่ว่ามีคำศัพท์พวกนี้มาเกี่ยวข้องนะคะ คือบทเรียน
啊，我们来看一下第一小段的对话。啊，先听老师读。
ค่ะ ในส่วนของบทสนทนา dialogue เนี้ยเดี๋ยวรอบแรกนะคะ ก็คือให้ฟังเราซื้อออกเสียงก่อนว่าแต่ละประโยคออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ
啊，门开着呢，请进。请问张先生在吗？他出去了，你下午再来吧。好的，谢谢。啊，同学们，你们自己念一遍看一看。
นักเรียนลองอ่านด้วยตัวเองดูนะคะ แล้วสักพักเดี๋ยวเราซื้อจะอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราให้มาดูความหมายกันและหลักการใช้คำที่เราเจอในบท dialogue นี้นะคะ โอเค อ่านไปพร้อมกับเราซื้อด้วยกันอีกหนึ่งรอบค่ะ
啊，门开着呢，请进。请问张先生在吗？他出去了，你下午再来吧。好的，谢谢。啊，接下来我们来一起来看一下意思。
ค่ะมาดูค่ะในส่วนของความหมายนะคะของ dialogue ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ ประโยคแรก门开着呢请进门开着呢รู้จักชื่อบทเหมือนชื่อบทเลย门แปลว่าประตู 开แปลว่าเปิด着บอกแล้วว่า着ตามหลังด้วย verb 着แปลว่าอยู่อยู่ที่นี้ไม่เลยค่ะหมายความว่าอยู่อาศัยนะหมายความว่ากริยานั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่门开着呢ประโยคแรกจึงแปลว่าประตูเปิดอยู่请进เราเรียนไปแล้วว่า请แปลว่าเชิญ กรุณา ขอร้องนะคะ ตามหลังด้วย verb จำไว้ให้ดีนะคะสองตัวนี้着กับ请แตกต่างกันนะคะ ดูนะคะ请จะตามหลังด้วย verb ส่วน verb เนี่ยจะนำหน้า着นะคะ请进แปลว่าเชิญเข้ามานั่นเองค่ะ ทวนอีกหนึ่งครั้ง门开着呢ประตูเปิดอยู่请进เชิญเข้ามา ประโยคที่2请问เจอ请อีกแล้วกลับมาทวนหลักการใช้ก็คือ请จะตามหลัง verb นะคะ请จะตามหลังด้วยตัว verb นะคะ请问เมื่อกี้เป็นการบอกว่าเชิญเข้ามาได้แต่ทีนี้请ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเชิญละ请问ที่นี้จะเป็นผู้พูดเนี่ยขอถามเป็นการขอร้องนะคะ请问ขอถาม张先生在吗คุณไม่รู้ว่าตัวจางเนี่ยแปลว่าอะไรให้สังเกตพินอินพินอินเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะดังนั้นจึงหมายความว่าเป็นชื่อเฉพาะถ้าไม่ได้ขึ้นต้นด้วยประโยคตัวนี้จะเป็นชื่อเฉพาะเซียนเฉิงแปลว่าคุณใช้กับผู้ชายนะคะจางเซียนเฉิงก็คือคุณจางนั่นเองแซ่จางนะคะคุณจาง在吗อยู่ไหมจางเซียนเฉิง在吗คุณจางอยู่ไหม请问ขอถามหน่อยค่ะว่าจางเซียนเฉิง在吗คุณจางอยู่ไหมต่อไปประโยคที่3ค่ะ他出去了他ที่นี้หมายถึงใครเอ่ยหมายถึงจางเซียนเฉิงนั่นเอง他出去了出去เราเรียนไปแล้วในคำศัพท์ใหม่出去แปลว่าออกไป他出去了เขาออกไปแล้ว你下午下午ก็เจอใน生词คำศัพท์ใหม่你下午再来吧ตอนบ่ายคุณค่อยมาใหม่ละกันคือเป็นการแนะนำบอกว่าตอนนี้เขาไม่อยู่คุณค่อยมาหาเขาตอนบ่ายละกันทีนี้มาดู在ค่ะที่ไฮไลท์เอาไว้在จะตามหลังด้วย verb เหมือนกันนะคะแต่บอกว่า verb นั้นเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์หรือเรื่องราวนี้ไม่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในอนาคต你下午再来吧ตอนบ่ายเธอค่อยมาใหม่ละกันทีนี้ผู้พูดผู้ตอบคำถามรับตอบตอบว่า好的好ปกติแปลว่าดีแต่ในการตอบรับนี่จะแปลว่าตกลงหรือว่าโอเคนั่นเองนะคะ谢谢谢谢แปลว่าขอบคุณค่ะนะคะนี่คือความหมายของบทสนทนานี้ที่เกิดขึ้นที่办公室หรือว่าห้องทำงานค่ะ
ค่ะนักเรียนเมื่อกี้นะคะเราได้เรียนคำศัพท์แล้วก็ตัวเนื้อหาบทเรียนในรูปแบบบทสนทนาไปแล้วนะคะในบทสนทนาแรกเนี่ยก็ยังเป็นเนื้อหาที่สั้นๆแล้วก็เข้าใจง่ายอยู่เนาะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยก็เกิดอยู่ในที่อะไรคะ在办公室ก็คือในออฟฟิศว่าบทสนทนาเนี้ยเขาเกิดในออฟฟิศ อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เรียนเป็นแบบว่าพวก paragraph passage ต่างๆนะคะในปีการศึกษาเนี้ยมีแน่นอนมีการเรียนในรูปแบบการอ่านแบบนั้นแน่นอนแต่ที่เรายังคงเรียนในรูปแบบบทสนทนาอยู่เพราะว่าในข้อสอบ part การฟังของ HSK เนี่ยก็คือเราจะได้ฟังในบทสนทนาเป็นการฟังแบบรูปแบบบทสนทนาการคุยกันดังนั้นเนี่ยภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ยมันย่อมใช้คำศัพท์หรือมีน้ำเสียงต่างๆที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะแต่ยังไงก็เราก็ยังเน้นที่คำศัพท์อยู่นะเพราะเมื่อกี้เราก็เรียนไปแล้วว่ามีหลักภาษาตรงนี้บ้างทีนี้มาดูกันว่าจากตัวเนื้อหาบทสนทนาข้างต้นเนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันหรือถ้าเราเจอนอกเหนือจากตัวบทเรียนเนี่ยคำศัพท์หรือรูปแบบอีกแบบนึงเนี่ยแต่ยังคง ความหมายคล้ายคลึงกันเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ได้ไหมหรือว่าควรจะใช้อย่างไรมีตัวเลือกไหนบ้างที่จะนำมาใช้นะคะ อะค่ะ ประโยคที่เราจะนำมาพูดถึงก็คือประโยคที่ว่า请问张先生在吗请问张先生在吗ประโยคที่ผู้หญิงถามว่า ขอโทษนะคะ คุณจางอยู่ไหม มาถามหาคุณจางนั่นเอง ทีนี้ผู้ชายก็ตอบกลับไปว่า他出去了他出去了เขาออกไปแล้ว你下午再来吧你下午再来吧เขาแนะนำว่าให้มาช่วงบ่ายสิ อาจจะเป็นช่วงพักเที่ยงเนาะอะไรอย่างนี้ ทีนี้มาดูว่าในส่วนของสิ่งที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือตรงจางเซียนเฉิงแล้วก็ช่วงเวลาตรงนี้คือ pattern ที่เราสามารถจะลองปรับเปลี่ยนดูได้ เพราะตรงคำถามที่เราถามว่าอยู่ไหมเนี่ยแล้วก็มันก็คือคำถามนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนคนอาจจะถามเป็นชื่อเพื่อนของเรา หรืออาจจะถามเป็นชื่อคุณครู คนรู้จัก หรือว่าแม้กระทั่งคนที่เราอยากจะติดต่อหรือพูดคุยด้วยนะคะ แล้วเวลาเนี่ยก็สามารถเป็นวันนี้ช่วงเวลาสั้นๆ เป็นจุดของเวลากี่โมง หรือว่าบอกว่ารออีก 5 นาที ครึ่งชั่วโมง 15 นาทีได้ไหม ได้เหมือนกัน ปรับเปลี่ยนได้ เรามาดูตัวอย่างที่มิตรยกตัวอย่างไว้เลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ดูค่ะ A เขาถามว่า请问林老师在吗请问林老师在吗ก็คือเขาถามอาจจะเป็นช่วงแบบถ้าเราติต่างหรือสมมุติสถานการณ์ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่แบบตอนเย็นละ เลิก เรียนแล้วแต่ว่าเราอยากจะมาขอคำแนะนำหรืออาจจะมาท่องศัพท์ส่งงานเนี่ยก็มาอาจจะเปิดที่ห้องพักครูแล้วถาม请问林老师在吗ทีนี้ฝึกใช้นะคะ เวลามาหาเราซื้อหรือหามิสก็ได้请问มิส在吗เป็นมิสน้ำ在吗ก็ได้นะคะ ขอถามหน่อยว่าคุณครูหลินอยู่ไหม อาจจะเป็นเวลา5โมงแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้กลับบ้าน ทีนี้ B เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนที่มาส่งงานหรือจะเป็นครู อาจจะเป็นเราชื่อที่อยู่อาจจะบอกว่า他回家了他回家了ก็คือเขาทำไมอะ回家แปลว่ากลับบ้าน回แปลว่ากลับ家แปลว่าบ้าน他回家了ก็คือเขากลับบ้านไปแล้ว你明天再来吧你明天再来吧เธอค่อยมาใหม่พรุ่งนี้สิ เธอค่อยมาใหม่พรุ่งนี้สิ หรือพรุ่งนี้เธอค่อยมาใหม่สิ คือคำว่าปะเนี่ยจะเป็นความหมายจะให้ความรู้สึกในทางแบบแนะนำ ให้คำแนะนำให้ข้อเสนอแนะเลยไหมคะว่าปะเข้ามาตรงนี้สิ เธอ ไหมอะไรก็ได้นะคะ ก็คือเขากลับบ้านไปแล้ว เธอค่อยมาพรุ่งนี้สิ นั่นแสดงว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ได้แล้วหนึ่งสถานการณ์ ทีนี้มาดู ถัดไปค่ะ ตัวอย่างที่2คนแรกเขาถามว่า请问麦克在吗请问麦克在吗การใช้请问เนี่ยนะคะนักเรียนมันแสดงถึงแบบความนอบน้อมเนาะหรือว่าการมีมารยาทก็คือเหมือนกับว่าขอโทษนะคะไม่ทราบว่า คนนี้อยู่ไหมเป็นเหมือนกับว่าเราแสดงมารยาทก่อน อาจจะเป็นคนที่เราไม่สนิทด้วยที่เราไปถาม หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนใหม่ๆเลยสถานการณ์ใหม่ๆ แต่เรารู้จักคนที่เราจะไปหาแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้คนที่2หรือ B เขาตอบว่า他去吃饭了他去吃饭了你下午再来吧你下午再来吧请问麦克在吗ขีดเส้นใต้ที่ไมเคอร์เนาะไฮไลท์ไมเคอร์ก็คือไมค์นั่นเอง ถ้านักเรียนไม่ทราบไม่คุ้นเคยคำศัพท์เนี่ยลองสังเกตตรงที่พินอินที่กำกับดูว่า เอ้ย มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ไหม ในกรณีที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่คือเป็นหลักการเดียวกับภาษาอังกฤษเลยค่ะว่าเป็นคำเฉพาะ คำเฉพาะก็อาจจะเป็นชื่อหนังสือ ชื่อสถานที่ ชื่อประเทศ ชื่อคน เขาก็จะใส่เอาตัวแรกของพินอินนะคะ ก็คือให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ไมเคอร์ก็คือไมเป็นคำทับศัพท์เนาะ แล้วค่ะ เขาก็ตอบว่า他去吃饭呢ก็คือเขาทำไมคะ เขาไปกินข้าวแล้ว你下午再来吧เธอค่อยมาตอนบ่ายสิ อาจจะเป็นช่วงพักเที่ยง 11:30 ที่ว่าเอ้ย ฉันก็ว่าง ฉันมาตามหาเพื่อน อะไรอย่างนี้นะคะ หรือมาหาเพื่อน บังเอิญมาหาเพื่อนแต่เพื่อนไม่อยู่ แต่คนที่อยู่ในสำนักงาน หรืออยู่ในสถานที่นั้นเนี่ยก็บอกว่า เขาออกไปกินข้าวแล้ว ก็แนะนำว่าค่อยมาตอนบ่ายสิ เราอาจจะปรับเปลี่ยน แนะนำคำแนะนำตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นอื่นก็ได้ บอกว่าอะไรคะ15分钟后再来吧อีก15นาทีค่อยมาใหม่ หรือว่ารอหน่อยได้ไหม等一会吧รอสักครู่หนึ่ง อาจจะแบบว่าเฮ้ยเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วเราบอกรอ等一会ก็คือรอสักครู่หนึ่งเนาะ ตรงนี้อยากให้นักเรียนนอกจากเรียนแล้วก็รู้ความหมายแล้ว หรือว่า พยายามนำไปใช้ในข้อสอบแล้วเนี่ย ก็คืออยากจะให้ลองมาใช้ในชีวิตประจำวันดูด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราฝึกใช้บ่อยๆเนี่ย เราก็มันเหมือนกับว่าเป็นกำไรด้วยว่าเรียนแล้วไม่หายไปไหนนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันแล้วเนี่ย สิ่งเนี่ยคือคลิปนี้มันเป็นคลิปแรกที่เรามาเจอกัน เรียนแล้วก็ต้องมีการทบทวนสำหรับมีดการทบทวนเนี่ยจะเน้นไปที่การทบทวนคำศัพท์ ก่อนเป็นหลัก คือการจำศัพท์ได้เนี่ยมันก็ต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งการทบทวนคำศัพท์มีเนี่ยค่ะ เรามิจะไปมอบหมายงาน หรือว่ามีการโพสต์แบบฝึกหัดต่างๆเนี่ยไว้ที่ Google Classroom ซึ่งของมิตเนี่ยคุณไม่ต้องปริ้นนอกจากว่าเป็น เขาเรียกว่าแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนที่เดี๋ยวมิตจะแจ้งไปในคลิปที่ 3 คลิปที่ 4 อีกทีว่านักเรียนต้องไปปริ้นตรงนี้มานะคะ คือก่อนที่นักเรียนจะมาเจอกับมิตในตรงนั้นเนี่ยไปสามารถดาวน์โหลดมาปริ้นได้ หรือ ใครถนัดเขียนก็ว่าไปสามารถจะปริ้นออกมาได้นะคะ แต่ในส่วนนี้พอนักเรียนเข้าไปที่ Google Classroom แล้ว เชื่อว่านักเรียนม.3 เนี่ยได้ใช้ผ่านไปแล้วเนาะ พอเข้าไปที่ Google Classroom เนี่ย นักเรียนก็ กดเข้าร่วมชั้นเรียนแล้วใส่รหัสเมื่อกี้ที่มิสให้ดูในคลิปนะคะ ใส่รหัส เข้าร่วมชั้นเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะเข้าไปสู่ทำไมคะหน้าของชั้นเรียนของระดับม.3 ชั้นเรียนระดับม.3 เนี่ยตรงเนี้ยตรงหน้าแรกตรง stream ก็คือตรงกระดานตรงเนี้ยที่เราไว้สนทนาตอบคำถามแสดงความคิดเห็นก็ได้เนี่ยมิสโพสต์ตัวไฟล์PowerPoint ในรูปแบบ PowerPoint PPT ไปแล้ว แล้วก็เป็นรูปแบบ PDF ไปแล้ว เพื่อป้องกันการเคลื่อนหรือการแบบว่าฟอนต์เปลี่ยนเนาะ พอจากตรงเนี้ยก็คือ คุณอาจจะสามารถโพสต์ปัญหาที่เจอจากคลิปหรือว่าคลิปก็ได้ หรือว่าข้อสงสัย บอกว่ามิสครับ ในส่วนของนาทีนี้จากคลิปเนี่ย ผมนั่งดูแล้วไม่เข้าใจ หรือว่าออกเสียงไม่ชัดอาจจะเป็นปัญหาที่ตัวมิสเอง หรือว่าตัวอะไรต่างๆ สามารถมาโพสต์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบให้ พอเราดูดาวน์โหลดเอกสารนี้ได้แล้วดูด้านหน้าแล้วต่อไปให้คลิกตรงที่ <coughs> แตะตรงที่ งานของชั้นเรียนตรงนี้แหละ ที่ว่ามิสจะ ฝากหรือว่าแปะลิงก์ เกี่ยวกับแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะไปฝึกทำได้ผ่านแอปพลิเคชันเนาะพอแตะเข้าไปก็มาเลือกตรงนี้ เลือกตรงนี้มันจะขึ้นตรงนี้คือให้แสดงว่านักเรียนเข้ามากี่คนแล้ว แต่ว่าให้เราแตะไว้ที่คำแนะนำ แตะไว้คำแนะนำเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นคำอธิบาย ชุดเกมและแบบฝึกหัดทบทวนคำศัพท์ part 1ผ่านแอปพลิเคชัน Quizlet นะคะ มิดมองแล้วว่าแอปพลิเคชันนี้มันมีประโยชน์ด้วยนะคะ ก็แตะเข้าไปที่ลิงก์ ถ้าคุณมีแอปพลิเคชันอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนกับลิงก์ไปเลยที่แอปพลิเคชันนั้นเหมือนของมิสแบบนี้ ก็ขึ้นมาเป็นหน้าจอหน้าตาประมาณนี้ คุณก็สามารถเข้าไปใช้ เนี่ยมี 5 รูปแบบให้คุณเล่นจริง ๆ แล้วมันจะมีรูปแบบไลฟ์ด้วย live game ก็คือเล่นพร้อมกันในห้องเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาใช้อีกทีในช่วงเปิดเทอมเนาะ เราจะเล่นเกมคำศัพท์เนี่ยพร้อมกันผ่านตัวเขาเรียกว่า Quizlet Live นะคะ เพราะมันต้องเล่นเป็นทีม จริงๆเล่นเป็นเดี่ยวก็ได้แต่ว่ามันต้องรอเพื่อนเข้ามาดินะคะเอามาดูในส่วนแรกคือ learn การเรียนเนี่ยก็เหมือนว่าเราเรียนจากมิสไปแล้วเมื่อกี้เรามาดูสิคะว่าเนี่ยพอเราอย่างเงี้ยเราทำได้หรือเปล่าเราเลือกถูกไหมอ่ะ ส่วนที่2จะเป็นตัวการ์ดคำศัพท์ บัตรคำศัพท์นั่นเอง ตรงเนี้ยเขาจะมี อ่านออกเสียงได้ด้วยเรียน
下。
มันจะมีเสียงอ่านออกเสียงให้เราฟังด้วยนะคะ เป็นประโยชน์มากเนาะ เพราะว่าบางทีคุณขี้เกียจกลับไปเปิดคลิปว่าอุ้ยคำศัพท์คนนี้เราซื้อเขาออกเสียงไว้ว่ายังไง เราสามารถแตะได้จากตรงนี้เลย หรือข้างล่างตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมี list คำศัพท์ที่เราจะได้เจอตรงนี้ใน part แรกมีเท่านี้เท่านี้คำ คุณก็แตะทีละคำได้เลย เอามาจดมาฝึกเขียนได้ ทีนี้ part ต่อไป write ตรงนี้ไม่ได้มีแค่มิตั้งค่าไม่ได้มีแค่การเติม ภาษา จีนหรือภาษาไทยเท่านั้น ตรงเนี้ยคุณขึ้นมาเลย เชิญเลี้ยงกรุณาขอร้อง ภาษาจีนมีคำว่าอะไร 请นั่นเอง ทีเนี้ยปัญหาละ เจอปัญหาแล้ว ว่าไม่เคยพิมพ์มาก่อนไม่ยากค่ะ ถ้าเกิดคุณรู้พินอิน 请 ทีนี้คุณแค่เพิ่มแป้นพิมพ์เข้าไปในมือถือนะคะ ถ้าเป็นในกรณีมือถือกับแท็บเล็ตนะคะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่คุณทำในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือ PC เนี่ยคุณไม่ต้องเพิ่มอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันจะมีขึ้นตัวจีนให้คุณเลือกเลย คุณแค่คลิกเลือกคลิกเลือกแล้วมันก็จะมาวางนี้ให้ แต่ตรงนี้คุณต้องพิมพ์นะคะ คุณก็เปลี่ยนแป้นพิมพ์เป็นภาษาจีน นี้คำว่าเชิญเลี้ยงกรุณาขอร้องก็คือคำว่า 请 请มีตัวอะไรบ้าง ชี ชีในภาษาจีนคือ Q นะคะ ชีสระอิง อิงก็คือ ing ชีอิงเชียง ทีนี้เขาก็ขึ้นมาเลย เราจำเสียงไม่ได้ เอ้ย ตัวนี้ตัวที่สองอ้าวเชียง แปลว่าเชิญเลี้ยงกรุณาขอร้องอย่างนี้นะคะ มันก็สลับกันไปจีนเป็นไทย ไทยเป็นจีนเพื่อฝึก ความแม่นยำนะคะ ผ่านในส่วนของ write ก็คือการเขียนไปแล้วก็จะเป็นของการจับคู่เป็นเกม ตรงนี้เป็น match นะคะ ลองคลิก start game เข้าไปเนี่ย คุณก็จะเจอหน้าตาขึ้นมาเป็นเหมือนการ์ดคำศัพท์คู่ๆ ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมจับคู่แล้วเนี่ย คุณก็ดูอาจจะเริ่มเมื่อกี้เรียน请ไปละเชียง 请คู่กับ ความหมายว่าเชิญเลี้ยงของเรามันก็จะหายไป แต่ถ้ากดมั่วๆ คุณบอกว่าโอ๊ยกดมั่วๆไป มันก็จะลบเวลาในการทำไป มันจับเวลาด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยคุณเข้ามาเล่นในกี่นาที เพราะมันสามารถเปรียบเทียบได้ พอเสร็จจากเกมไปแล้วตรงนี้ test ตรงนี้แหละค่ะที่มิจะมอบหมายให้นักเรียนเข้ามาทำหลังจากที่นักเรียนฝึกการใช้การ์ดคำศัพท์เนี่ยก็คือเข้ามาทำตรง test ตรงนี้แล้วก็ขอให้นักเรียนแคปหน้าจอแล้วก็กลับเข้าไปโพสต์ที่หน้ากระดาน Google Classroom นะคะว่าเนี่ยของผมชื่อนี้เลขที่เท่านี้ห้องนี้ นะคะ ได้คะแนนเท่านี้หลังจากที่เรียนไปแล้วระยะเวลาหลังจากที่ปล่อยคลิป นี้1สัปดาห์นะคะว่าเอ้ยมิจะดูว่า เอาไว้เป็นข้อมูลสถิติว่านักเรียนคนนี้เข้ามาทำตั้งแต่คลิปแรกเนาะจนถึงคลิปสุดท้ายก่อนที่เราจะเปิดเรียนเนี่ยเขาจำศัพท์ได้กี่ตัวมีพัฒนาการทางด้านการเรียนมากน้อยขนาดไหนนะคะ ก็อยากจะฝากนักเรียนตรงนี้ไว้เหมือนกันเพราะว่า จริงๆแล้วในช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์ที่มีโรคระบาด การอยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะดูน่าเบื่อ แต่ก็อยากจะทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมานะคะก็อย่างน้อยการเรียนออนไลน์การที่มิตรปรับเปลี่ยนคุณไม่ต้องใช้จดกระดาษแล้วลองใช้เป็นแอปพลิเคชันตรงนี้ดูมันสามารถทั้ง เรียนด้วยสนุกไปด้วยฝึกอย่างแบบว่าไม่น่าเบื่อเกินไปนะคะก็ทำตรงนี้ได้ แล้วก็ขอฝากไว้สุดท้ายก่อนจะจากกันก็คือ มีสำนวนหนึ่ง ภาษาอังกฤษมี practice make perfect แล้วภาษาจีนก็มีอะไรคะ熟能生巧เหมือนกัน熟能生巧ก็คือยิ่งฝึกยิ่งเก่งอ่ะมันต้องฝึกอยู่แล้วนะคะไม่ว่าภาษาไหนก็ตามเนาะทีนี้เรามาเจอกันในของ part 2คลิปต่อไปนะคะ同学们再见。